ต่อ
โอเคโอเค
<coughs> ไม่เกินสอง ไอ้เหี้ยอะไรไม่ยังไม่กล้าเวลาเลยกล้าแต่พี่เหี้ยอะไร
ไม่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 เกินสองทุ่มก็จบตอนนี้ก็สองทุ่มพอดีอะ ประมาณสองทุ่มกว่าแล้ว
มาถึงแล้วจบจบเกมนี้ จบ
<laughs>
ข้าวเสร็จ มาเล่นต่อไม่เกินสามทุ่มอ่ะ
สักพักสามสักพักสามทุ่มไม่ออน
เพราะว่าจบเกมนี้ก็เกือบเกือบสามทุ่มครึ่ง ไปซื้อข้าวก็แค่ข้าวเนี่ยอยู่ใกล้ๆเองแต่ไม่รู้จะมีเปล่า ร้านปิดหรือยังไม่รู้ อ๋อยังไม่ปิดเด้อ ข้าวตอนดึกเหรอ เกม เกมนี้พอเป็นอยู่นะ เล่นกี่ต่อ ใครเจอมอไซค์บอก <coughs> ทองเขียวแม่งโคตรบั๊กอ่ะ ยิงไม่ค่อยตายสองเม็ดอ่ะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
หอนาฬิกาป่ะ
อ่า พูดปุ๊บก็โดดเลยอะไร
ไม่มีตัว
อืม
เหงาดิวันเนี้ย
หรอไม่มี
อืมไม่มีตัวเหงาเลย
ปกติต้องมี เออ ขอบคุณครับ
ไอวอลก็ได้
<laughs> ไม่ใช่ไอวอลด้วยประเด็นใช่
<laughs> เอานกมาไม่ใช่เหรอปะ
ใช่เอาลง
เอาอะ มามาไอวอล เดี๋ยวนี้ปั๊มใหม่ อีกไม่ได้เด้อ
โอเค
<coughs> ลำดวน พี เอส ดี ไอ้ลำดวนนี่มันลำดวนนั่นปะน่ะ ใกล้ใกล้หรือ
เป็นเป็นเป็น
ใช่ใช่มันเข้าอยู่ที่อ่ะเกมเนี้ย
โอ้ยดีหกศูนย์มันได้ อ๋อ
เดี๋ยวชุบให้
หนึ่งสองสี่นั้นนะ
ทุบแบบหน้าด้านปะล่ะ ด้านจัด ก็มาดิครับ มาดิครับเดี๋ยวกูจะแตกให้ดู
<laughs> โคตรปั่นไอ้เหี้ย
มาดิครับ
เป็นไกลเลย
ก็มาดิครับ
ถ้าไม่ได้แลนะแต่อยากกดอะ
ไป
<laughs> ไม่มีท่า
ไปนะ
ไม่มีท่าแลกดท่าท่ากากๆเอา โคตรเหี้ย
โอ้ย ท่าอะไรก็ ท่าอะไรก็ ท่าอะไรไม่ทันเท่าเขาท่าที่เขาไม่รัก
ฮะ นี่เกินนะอันนี้เกินไปนะ
ถ้าเขาไม่รักอ่ะ ถ้าเขาไม่รักก็เท่านั้นน่ะเออ
เฮ้มีคำคมว่าไอ้หนุ่มนี่มันเอา หนุ่มนี่มันเอา เกินไปอะเป้า
อ้าว อะไรนะ ฮัลโหลดาวหนึ่งอะอะไร
เกินไป เกินไปเป้า
ไอ้เหี้ยตุ๊กตุ๊กว่ะ
อืมล่วงนะ ครับ
แป้ง ดาวสอง เหลือสองตัวเหรอ เหลือสองตัวเมื่อไหร่ดิ
ฮะตรงไหนอะ
เนี่ยมันป้อมกันเนี่ย
เบอร์ไหนพูดวะ
เบอร์ยายบุ้งยายบุ้ง
โอเคเบอร์สาม อ้าวอยู่นู่นนี่ว่ะไอ้เหี้ย ยังไกลเลย ไปหา ก็แค่อย่าตายก่อนกันนั่นแหละ ตายแน่
น่าจะตายยากอยู่
อืม
นี่ไง ทำทรงทำย่ำ
อ๋อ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 เลือดอย่างนี้ชักไม่ดีแล้วนะ
อ๋อ ไม่ตาย
เลือดอย่างนี้ชักไม่ชักใจไม่ค่อยดีแล้ว เจ็บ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 ไอ้ว่าไอ้ว่าเขียวเจ็บ
ดาวหนึ่ง
มีตัวมีตัว อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวไหน
กดตี้ไอ้โง่ ไม่ต้องมาก็ได้นะจริงๆอ่ะเออคนเดียวอ่ะ
อ่าฮ่าฮ่าปักดีเดี๋ยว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 ตายทั้งทีเดี๋ยวมึงเออ บอกเลยกูบอกเลย ถ้าตายนะกูบอกเลยวิธีไม่มาเลย ตรงนี้เลยอ่ะชัวร์ ยิงได้ทำคิง The Cake อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยปืนปืนปืน เอา
มาออกมาสองคนเนี่ย
ไป
ไปนั่งรถแว้นกับพี่เปล่า
ไปคนเดียวเลยครับอ๋อ ไปคนเดียวแล้วครับ
ไปเปล่า
อย่าหาอย่าหาอย่าหาทำอย่าหาทำ
ตุ๊กตุ๊กพาแว้น
อย่าหาบีบแต่ครับเหรอ เปิดต้นเปิดเปิดทัวร์
ไปไปทัวร์เปล่าไปทัวร์เปล่าหรอตุ๊กตุ๊กพาแว้นน่ะ
ตุ๊กตุ๊กงานวัดหรือเปล่าน่ะเหรอ ตุ๊ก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 งานวัดหรือเปล่า
ไปนะ ไปดิ
อ้าว
ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
อ้าวหัวแตกแล้วเหรอ
เออเยี่ยม
เม็ดเดียวเองนะเนี่ย เฮ้ยมีอีดับด้วย ต้องเล่นแล้ว
ตอนนี้เธออยู่แล้ว ไม่คิดจะ
อะไรขำอะไร ขอไอ้บอลหน่อยขอไอ้บอลหน่อยขอไอ้บอลหน่อย
ไอ้เหี้ย ไม่มีมีลูกเดียว
แบ่งมาแบ่งมาเดี๋ยวผลิตใหม่แบ่งมา
มีลูกเดียว
วันนี้วันนี้ขอปล้นหน่อยขอปล้นหน่อย
เดี๋ยว มีหกเหรียญซื้อได้สองเซตนี่ไอ้นี่คนคนคน
ไหนอะ
ซื้อจากคนแล้วนะ
อย่าไปชนมันอย่าไปชนมันสงสารมัน
นี่นี่ ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เป้ง ยิงไม่โดนเลยขอทำหมดแล้วแหละอ่ะเจอ ไม่ทำหมดไร ก็ซื้อนี่ก่อน
ใช่ไหนวะ
มีตัว
ใช่มี เมื่อกี้มันเดินอยู่ในบ้านฟาร์ม
โอ้ คงไม่อยู่แล้วแหละดูตรงหาทาง
นี่ไงนี่ไงอยู่ห้องน้ำ จะหนีไปไหนละจ๊ะแม่โนแม่สาวน้อย
ไปยิงมันต้องสารมัน
วันนี้ นี่ไงมาอีกมาอีก ที่ใหม่มาอีก
ไหนอะ
หัวแตก มีอีกมีอีก
แบนเยอร์ มีกี่ตัว
มีเต็มสะพานอ่ะ น่าจะใช่มันวิ่งบนสะพานนะ
อ่ะเอาดิอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนาะเอาเอาเพื่อนหัวแตกแล้วแบบไม่มาเลยอ่ะ
ไปไหนหมด
เบียร์
โอ้ไม่มีเลย แหละวิ่งหาคิวดีกว่าเหลือ มากี่โมงนี่วัยรุ่น สองหรือสามทุ่มสามทุ่มอ่ะ
ไม่ถึงสามทุ่มไม่ทันไม่ถึงสามทุ่มอ่ะเพราะว่าไปซื้อแค่ข้าวแป๊บเดียวเอง รอแค่แม่ค้าเขาผัดอ่ะข้าวผัดเดี๋ยวว่าจบ
อะไรนะ
รอแค่เขาผัดข้าวอะแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวออนเกมรอแล้วกันเดี๋ยวไปกินข้าวเหมือนกัน หิวเหมือนกัน เฮ้ยกล้ามทองกล้ามทอง หลังเสาหลังเสา หลังเสา หลังเสาอะเสาฝั่งเนี่ยเสา เอส อี อะหรือ กล้ามทอง
ฮัลโหลจะแตกแล้วฮัลโหลไอวอ
มันอยู่ไหนวะ มันได้ไง เป้งร้อยห้าสิบ สวย มีตัวมีตัวมีตัวเป้าฝั่งนู้นเป้าฝั่งนู้นอีกตัวนึง มันวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ ที่มันแน่เลยชัวร์ ล่างป้อมฝั่งนู้นอ่ะ เมื่อกี้วิ่งอยู่ ชุบเพื่อนเปล่าวะ น่าจะเข้าตู้มั้ง หรือเข้าป้อมวะ ไว้ ข้างบนพีคไม่มีเหรอข้างข้างบนพีคมีใครหาบ้างยังอ่ะมีตัวไหม ไม่ค่อยมีคิวเลยว่ะข้างล่างอ่ะ น้อยอ่ะ
มันโดนล้อมแล้วเอาไปรุ่น
บ้านกลางบ้านกลางพีคบ้านกลางพีคมี
โอ้โหเฮียสี่ตัวพี่ แม่โดนลุมโดนล้อม
บ้านกลางพีค เต็มที่เลยไอ อาร์มท้อตรงถังขยะสองตัวมั้ง ใช่ปะ
ให้ไปชุบก่อนนะเดี๋ยวชุบก่อนนะมีเหรียญปะวะ
บนบ้านนะสามสี่ตัวเลย
พอมีอยู่มีเหรียญเดี๋ยวชุบให้ เนี่ยมา
เอ็มเจ็ดเก้ามันล้อมหลังล้อมหน้าเลยพี่เมื่อกี้
ลองมาเก็บของตรงไอ้นี่ก็ได้นะ เนี่ยตรงที่เนี่ยอยู่อ่ะหรือไม่ก็ไปช่วยเพื่อนก็ได้
ลง โอเค
ตรงรถตรงจอดอยู่อ่ะมันมีของอยู่อะถ้าจะเอาอ่ะ
ตรงนี้เลย โอเค
แต่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะ
ครับ
แล้วก็ช่วงบนเขาอืม
มันโดดโดดโดด
โกดัง
เฮียระเบิดตัวเองเฮียระเบิดตัวเอง ปาระเบิดโคตรโง่เลยเฮีย อะไรจ้า เฮ้ยเฮ้ย กับเฮียจะตาย
เพื่อน
ไอ้สัตว์เฮ้ย แม่งติดไอพอร์ต
มันมีไอ้บอเพื่อน
มีระเบิดบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ย อยู่ตรงหน้าต่างอ่ะ
ถ้ามีระเบิดอะได้
ได้ดิรออะไร แต่ตัวเดียวเองตรงนี้ เต็มเต็มตัวเป้ง เฮ้ย
เฮ้ยกดโคโน่
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ติดเพื่อน
หายแล้ว
กดโคโน่ไม่ติดโน่เต็งกดโคโน่แล้ว
หายละวงไม่มีด้วย
ประมาทไก่ไง
<laughs>
<coughs>
save เอา save ต่อได้อยู่มีมีคิวแล้วเนี่ยใช่ไหม
บ้านฟาร์มมันมีตัว
โอเค
save เอาก็ได้ต้องรีบละ
ไปเล่นข้างล่างก็ได้นะบ้านไม้ข้างล่างอ่ะ
โอ้ยเฮีย
โอ้ย เพื่อตี้กันด้วย นี่ยิงโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย สักบ้านอะ
แม่งมาเรียงแถวโอ้โห กี่ตี้วะเนี่ย
<laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งมาผมแล้ววะ
ต้องไปฝั่งนู้นนะบ้านสองชั้นฝั่งนู้นน่ะฝั่งสลิงนู่นน่ะอ้อมไปฝั่งนู้นน่ะ อ้อมล่างไปอย่าขึ้นไม่ต้องขึ้นอ่ะอ้อมอ้อมฝั่งนู้นน่ะฝั่งฝั่งทางขาดไปก็ได้ มียาปะล่ะมียากี่กล่อง
ไม่มีเลยอะพี่
ไปเลยไปทางนั้นลัดไปอย่างนี้เลย มันไม่เห็นหรอกมันโง่
ฝั่งนู้นมันเยอะไอ้เหี้ยเยอะจัดเลยเต็มที่
อืม
เต็มสูบอ่ะ
ต้องคาถาไว้ ต้องคาถาไว้ลูก โอมจงรอดจงรอดไม่รอดก็ตายห่า
<laughs> รออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รอดก็ตายดิ
เนี่ยงงเหมือนกันนะคืออะไร เล่นเนินก็ได้นะเนินนะ แต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันเห็น เล่นเนินนู่นน่ะเออทางเนินทางสลิงอะ อย่ามัวแต่ดูขวาฝั่งซ้ายมานี่จบนะ แต่ไม่น่าจะมีมาครับ
ไม่เช็คหรอกเพราะมันอยู่ฝั่งโน้นหมดมันเห็นไอ้ดวงกันหมดแล้ว
มั้ง อืม ไอเหี้ยรถกู
วิ่งอ้อมไปฝั่งสลิงก็ได้นะ
ใช่อ้อมไปขวานั่นแหละ
มีตัวนะมีตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายเฉยเลย เฮ้ยชิบหาย
ปืนอะไรวะมัน
เป้ามันเป้าเลยตรงนี้แหละ มันไม่ออกมันไม่ออกก็ไม่ไม่ต้องนั่น ถ้ามันยิงปุ๊บแล้วค่อยยิงมัน เล่นเนินก็ได้นะเนินขวานั้นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย มันลงมานู่นดิฮัลโหลมันยิงได้
ไม่ลงไม่ลงเป็นเนินล่าง
เฮ้ย
เอองงเหมือนกัน
มันอย่างนี้มันโดนหลายทางแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ฆ่าตัวนี้ด้วยไง
ใช่ถ้าถ้าลงไปเนินเมื่อกี้เนี่ยอยู่ได้นะ อืม อืม ไปซื้อข้าวก่อน
โอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน